สวัสดีครับ100วันสงครามยูเครนอะไรทำไมที่ไหนอย่างไรสำหรับคนที่เริ่มติดตามตั้งแต่สงครามนี้เริ่ม24กุมภาพันธ์100วันคงพอให้จับต้นชนปลายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นความจริงเรื่องราวมันเกิดขึ้นก่อน24กุมภาพันธ์นี้ด้วยซ้ำและถ้าพูดแบบจริงๆแล้วนะครับมันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนี่นานมากความสัมพันธ์ระหว่างยูเครนกับรัสเซียมีความใกล้ชิดกันขนาดไหนแล้วครับก็คือบรรพบุรุษเนี่ยเริ่มแรกกลุ่มเดียวกันก็มาจากทางตอนเหนือไวกิ้งแล้วก็มาสร้างบ้านแปลงเมืองลุ่มแม่น้ำมอสควาก็เริ่มมีการขยับขยายมาเคียฟในด้านการปกครองแล้วนะครับก็มีการดองกันในกลุ่มของผู้ปกครองนี่อยู่แล้วและด้วยภูมิศาสตร์เคียฟเนี่ยอยู่ใกล้ยุโรปมากกว่าและดูเหมือนว่าจะเจริญกว่าแต่มันก็อันตรายกว่าด้วยนะครับจุดเปลี่ยนคือบริเวณนั้นถูกมองโกนี่เข้ายึดแล้วก็ล่มสลายนี้ทั้งคู่แต่ว่าพอมองโกเสื่อมอำนาจลงไปมอสโกก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาอีกครั้งส่วนเคียฟนี่กลับขึ้นมาไม่ได้นะครับไปอยู่ภายใต้โปแลนด์มอสโกนี่สร้างตัวเองขึ้นมาจนเป็นจักรวรรดิรัสเซียความเจ็บปวดมาจากมองโกนะครับเป็นแรงผลักดันให้จักรวรรดิรัสเซียเนี่ยขยายดินแดนออกไปให้กว้างใหญ่ไพศาลก็เพื่อปกป้องการลุกรานจากมองโกไม่ให้มันเกิดขึ้นมาอีกไปให้สุดตะวันออกลงไปให้สุดทางใต้แน่นอนว่าจักรวรรดิรัสเซียต้องการไปให้สุดตะวันตกด้วยและไม่ลืมที่จะเอาเคียฟนี่กลับคืนมาแต่ว่าทางตะวันตกนี่มันแข็งเหลือเกินนะครับแม้ว่าจักรวรรดิรัสเซียจะเอาเคียฟกลับมาได้แต่ว่ารุกคืบไปทางตะวันตกนี่ไม่ค่อยจะได้อาณาจักรโปแลนด์นี่อย่างแข็งมีหนำซ้ำออตโตมันก็เรืองอำนาจนี้ขึ้นมาจักรวรรดิรัสเซียเสียพื้นที่ให้กับออตโตมันจริงๆออตโตมันนี่เป็นเศษซากของมองโกที่เหลืออยู่นะครับไม่ต้องบอกว่ารัสเซียเนี่ยคิดอย่างไรกับออตโตมันอยากจะบดขยี้ให้มันสิ้นซากแต่ว่ารัสเซียแข็งแรงไม่พอในตอนนั้นก็ได้แค่รักษาตามอาการ จนรัสเซียนี่เปลี่ยนการปกครองเป็นแบบสังคมนิยมแข็งแรงขึ้นแนวคิดการขยายดินแดนนี้กลับมาอีกครั้งอุซเบคาซักเติร์กเมนิสถานแถวนั้นซึ่งก็เป็นสายเลือดมองโกนิดๆนี่ไม่รอดการพิชิตออตโตมันนี่เป็นเป้าหมายอยู่แล้วและรัสเซียเริ่มเข้าใกล้ออตโตมันนี่มากขึ้นยึดเซลจุกเติร์กก็คืออาเซอร์ไบจานนี่ได้แต่ว่าเข้าใกล้ออตโตมันใหญ่ไม่ได้รัสเซียไปทางตะวันตกก่อนได้มานิดหน่อยแล้วก็ตั้งเป็นสหภาพโซเวียตพอมาถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอังกฤษในบุกตบออตโตมันนี่คว่ำล่มสลายลงไป หัวเมืองนี้ถูกอังกฤษปล่อยเป็นอิสระในช่วงนั้นรัสเซียในนามโซเวียตก็ได้ไครเมียและก็ทางตอนใต้ของยูเครนคืนและก็ยังได้จอร์เจียอาร์เมเนียด้วยแต่ว่าลงมาศูนย์กลางออตโตมันนี่ไม่ได้อังกฤษคุมอยู่ในช่วงนั้นแหละครับที่อังกฤษเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในตะวันออกกลางซึ่งก็ไม่มีเขตแดนชัดเจนเป็นเผ่าเร่ร่อนอยู่ภายใต้ออตโตมันอังกฤษนี่แบ่งเป็นประเทศให้ออตโตมันเป็นตุรกีแบ่งเป็นซีเรียแบ่งเป็นอิรักแบ่งเป็นเลบานอนส่วนเผ่าเคิร์ดอยู่แบบกระจายไม่รู้จะแบ่งยังไงก็เลยขีดเส้นไปเลยแล้วครับเป็นตุรกีซีเรียแล้วก็อิรักนี่เท่านั้นทำให้ชาวเคิร์ดก็กระจายอยู่ในทั้ง3ประเทศและก็ไม่มีใครนี่ต้องการตุรกีก็ไล่ออกมาอิรักก็ไล่ขึ้นไปชาวเคิร์ดก็ไปกองอยู่ในซีเรียนี่ซะเป็นส่วนใหญ่เอาจริงซีเรียก็ไม่ได้ต้องการนะครับ3ประเทศนี่เกี่ยงกันมันก็เกิดปัญหาเรื่องชาวเคิร์ดขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้อังกฤษดูแลพื้นที่ออตโตมันนี้ทั้งหมดไล่จากอียิปต์ไปถึงตะวันออกกลางตัวของออตโตมันเองที่กลายเป็นตุรกีก็อิงกับอังกฤษแล้วครับไม่เป็นเมืองขึ้นก็เหมือนเป็นเมืองขึ้นทั้งตะวันออกกลาง พอมาสงครามโลกครั้งที่2นะครับโซเวียตลงมาตะวันออกกลางไม่ได้ก็ขยายไปทางยุโรปตะวันออกอ้างสู้กับเยอรมันอ้างว่าจะเข้าไปปลดปล่อยจากเยอรมันมอลโดวาโรมาเนียบัลแกเรียเซอร์เบียแถวนั้นทางเหนือก็อย่างที่เรารู้ยึดฟินแลนด์ไปนะครับพอเยอรมันนี่แพ้จบสงครามโลกเรื่องนึงที่มันเกิดขึ้นคือมีการอพยพของชาวยิวการเอาคนยิวมาไว้ดินแดนเดิมตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสิทธิ์ของอังกฤษในฐานะผู้ปกครองแน่นอนว่าไม่ได้แบ่งไว้ให้ในตอนแรกอังกฤษแบ่งไว้เป็นปาเลสไตน์การมาช่วงแรกของคนยิวเป็นการซื้อที่ดินจากชาวปาเลสไตน์นะครับก็ซื้อไปเรื่อยขยายไปเรื่อยคนก็มาเรื่อยจนเกิดเรื่องราวขึ้นมาเกิดสงคราม6วันหลังสงครามนี่แหละครับพื้นที่ชาวยิวนี้เพิ่มขึ้นเป็นประเทศ israel เหมือนทุกวันนี้เรื่องราวมันเกี่ยวโยงกัน ในส่วนของโซเวียตเองในฐานะผู้ชนะสงครามร่วมกับสัมพันธมิตรก็ต้องการขยายดินแดนตามอุดมการณ์เดิมก็ทะเลาะกับยุโรปแล้วครับยุโรปก็ตั้ง NATO ที่ขึ้นมาสู้กลายเป็นสงครามเย็นพื้นที่ที่โซเวียตอยากได้มากสุดก็คือตุรกีนอกจากความแค้นเก่าก่อนแล้วก็ยังเป็นทางออกสู่ทะเลใหญ่นั่นเป็นเหตุให้สหรัฐอเมริกานี่เข้ามาในตุรกีตุรกีก็เข้าหาตะวันตกเพื่อความอยู่รอดในตอนนั้นไม่เฉพาะกับตุรกีนะครับอิหร่านปากีสถานอัฟกานิสถานก็เข้าไปหาตะวันตกก็เพื่อต้านโซเวียตกับเขาด้วย พอโซเวียตล่มก็วุ่นวายแบ่งเป็นประเทศเหมือนกับที่เราเห็นบางประเทศนี่ไหวตัวทันไปเข้ากับ NATO บางประเทศไหวตัวแต่ว่าไม่ทันบางประเทศไม่ไหวอะไรเลยนะครับแน่นอนว่าแม้สหภาพโซเวียตล่มกลับไปเป็นรัสเซียแต่ว่าอุดมการณ์ก็ยังอยู่โดยเฉพาะคนรุ่นเก่าของรัสเซียที่ยังโหยหาความยิ่งใหญ่เมื่อครั้งในอดีตความเจ็บปวดจากมองโกเป็นแรงผลักดันในการขยายอาณาเขตแม้ว่าจะขยายมาทางตะวันออกได้เยอะแต่ว่าส่วนมากแล้วเป็นพื้นที่ว่างเปล่าความเจ็บปวดที่แท้จริงก็คือการขยายไปยุโรปตะวันตกนี่ไม่ได้ มีหนำซ้ำยังโดนนโปเลียนนี่เข้ายึดเครมลินกลายเป็นความแค้นแม้แต่ในช่วงที่แข็งแรงที่สุดในยุคสหภาพโซเวียตรัสเซียก็ไม่สามารถพิชิตยุโรปตะวันตกได้แม้แต่คู่แค้นออตโตมันก็ยึดไม่ได้ก้างขวางคอก็คือสหรัฐอเมริกาถ้าไม่มีสหรัฐอเมริกาโซเวียตนี่บรรลุความฝันนี้ไปนานแล้วมีหนำซ้ำโซเวียตต้องมาล่มสลายอีกความเจ็บปวดนี่สุดแสนจะบรรยายก่อนตายขอยึดไครเมียแล้วก็ดอนบาสเนี่ยให้เป็นขวัญกำลังใจพื้นที่นิดเดียวเองก็ให้กันแบบง่ายๆนี้ไม่ได้